วัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง ไปตรวจงาน
ครับ
ว่าเป็นจังได คือมื้อนี้ให้เพิ่นให้มาสั่งงานเพิ่นเฮ็ด เครื่องขยาย
แท่นวาง power
เครื่องรางน้ำเขาเฮ็ดตัวอุ้มล้มพร้อมครับอุ้มตัวอุ้มล้มให้มันดูดลงให้พัดลมเนี่ยดูดลงได้พร้อม
ครับ ครับ
บ่แม่นว่าใส่พัดลมแล้วก็ปล่อยมันทิ่ม อันนี้เฮ็ดตัวอุ้มมันลงข้างล่างพร้อมเลยครับลงพื้น
อันที่ว่าเขาเจาะพัดลมไว้ที่ตามที่คลิปไอ้พี่น้องเบิ่งกันเนาะ
แม่น
ก็คือปกติมันอยู่ที่ นี่
แม่น
คันมันอยู่ที่ ก็คือคันปล่อยพัดลมหม่องนี่ดูดลงไปเลยมันบ่ดูด
มันบ่ดูดมันก็จะดูดออกลงไป
มันดูดมันก็จะเป็นอากาศภายนอกลงไป ก็คือเอาตัวนี้เข้ามาไปที่นี่
คือตัวนี้เข้ามา
เข้ามาปั๊บเราเขาหุ้มด้วยแผ่นเหล็กกันบ่เนี่ย
ปั๊บ เอาหุ่มแผ่นเหล็ก
ครับ
แล้วก็จงปองขางไว้เพื่อเอาสายออก
หุ้ม ครับไว้ service
ไปซื้อ
ครับบัดที่นี่มันจะดูดแห้งเลยบัดนี้
แม่น
หน้า power ตัว power เย็นจ้อยแล้วที
ดีแค่นะ ดีแค่เนี่ยเดี๋ยวยี่ให้เพิ่นเฮ็ดใหม่อยู่
ครับ
ยี่ให้ใส่แบนพับแล้วเงยขึ้นมาใหม่สิ
ครับ
ยามเพิ่นสวิตช์อ่ะ
ครับ
นี่ ยามเวลายามนั้นก็
ครับ
เซอร์วิสแล้วแล้วก็
ครอบกรุ๊บลงไป
แม่น
สบาย
สบาย
ครับ
ไปเฮ็ดจังซี่ซั่นเด้
ครับ
คิดว่านะ
ครับใส่บานพับ
งั้นใส่บานพับไปท้าย
ครับ
ดีบ่
ส่วนพี่น้องเป็นห่วงเลี้ยง อันนี้
ยัง
ว่าน้ำมันจะฟงถือพัดลมถืออีหยังบ่
บ่ขึ้นครับบ่ขึ้น
อันนี้พัดลมอยู่นี่ครับ
บ่ขึ้น
บ่ฮอดนะครับบ่ขึ้น
บ่ฮอดบ่ฮอด ครับบ่ฮอดบ่ขึ้นเพราะว่าอยู่รถแห่ก็อยู่หม่องเดียวกันเลยรถแห่
ครับ
คันของผมเนี่ยอยู่หม่องเดียวกัน
ตำแหน่งนี้
ดูตำแหน่งนี่แหละแต่ว่าบ่เห็นมีน้ำขึ้นไป
ครับ
จักหน่อย
ครับ
บ่มีครับบ่มี รับประกันได้เลยว่าบ่มี
เอา ส่วนทางพุ่นเลี้ยวๆไปเบิ่งทางพุ่นบัดนี้
เบิ่งทางพุ่นพี่น้องเบิ่งทางพุ่น
ครับ
ที่มันอัปเดตอันสองไม่ได้ทีเนี่ย
นะ
อันชั้นสองอ่ะ
กันสองบ่รู้คือกัน เบิ่งดูเราเฮ็ดไป นี่ครับ
มันก็จะมืดจักหน่อยเด้อมันจะมืดจักหน่อยพี่น้องบ่ได้เปิดแฟลช
โอ้แจ้งอยู่มัน
กันแรกวันอะไรอยู่ด้วยเนี่ย
นี่ครับคือที่ลงนี่ลงนี่พอดีเลย
ครับ ครับ
นี่พอดีอันนี้ก็ปิดฝาทั้งแล้วนะ
อันนี้ปิดฝาหลังแล้วนะครับนี่
ปิดแล้วเนาะปิดฝาทั้งแล้วน้ำมันบ่เข้าแล้ว
ปิดฝาหลังบ่เลียวเห็น power แล้วครับ
งั้น
ส่วน power ปลั๊กเขาอยู่ไว้ตรงกลางที่คิดกันไว้นะครับ
power ปลั๊กที่เก่าไว้ในช่องนั้น
อยู่ใต้ตู้ลำโพงเฮ็ดร้อยขึ้นจากน้อยนึง
งั้นเพราะว่าถ้าเอาไปไว้ข้างหน้าก็พี่บ่ได้หรอก
ประมาณจาก 10เซน ครับ
สายไฟมันยาวหมดไว้นั่น
เดี๋ยวมื้ออื่นจีพาเฮ็ดหม่องวาง power ปลั๊ก
แม่น แม่น
ครับ
เป็นเรื่องของ power ปลั๊กคือเฮ็ดไว้รอเลย
ครับ
ให้มันเลี้ยวภายในไอ้จุดเนี่ยให้มันเลี้ยว แล้วพอสายลำโพงมาคือปั๊บก็คือ เดินสายลำโพงเลย
เดินสายลำโพงเลยครับ
แม่นเดินสายลำโพงกับ เดินสายลำโพงกับไอ้ กับพวกสายสัญญาณก็คือเปิดได้เลย
ครับ ครับ
เนี่ยก็คือเฮ็ดไว้รอเลย
มื้อนี้เขากับหมูปักไว้ล้อถ่ายแล้ว
แม่นหมอปลั๊กรอถ่ายแล้วเรียบร้อย
ครับ
คือคันนี้มือบ่เกินมือถ้าสายลำโพงมามืออื่น ก็บ่เกินสองบ่เอาหา3 มื้อ
เต็มที่
แต่กับพี่3 มื้อได้ฟังแท้
ครับ รถคันนั้นอุปกรณ์มันพร้อมแล้วมันก็เฮ็ดได้เลยกับ3 มือคือกัน
แม่นอุปกรณ์เขาเฮ็ดไว้ถ่ายแล้วเด้
ครับ
เขาเฮ็ดไว้ถ่ายแล้วนี่
ครับ
ครับ นะ
ไปพาไปเบิ่ง power ปลั๊กบัดนี้
เบิ่ง power ปลั๊กครับเบิ่ง power ปลั๊กที่ว่าเฮ็ดไว้ เราเฮ็ดไว้อยู่บนมือครับเนี่ย นี่ครับ power ปลั๊ก power ปลั๊กที่ใส่ข้างละสองข้างละสองอัน
power ปลั๊ก ตอนนี้เขาสั่งวาเทคไปอีกอันนึงอยู่
แม่น
ครับมันต้องใช้ทั้งเบิด4ตัว
ใส่สี่ตัวคือข้างละสองตัว
ครับอาจารย์ตั้งอธิบายทั้งหลัง
ข้างหลังนี่ข้างหลังนี่เป็นแบบนี้ อันนี้ได้คู่กัน
ครับคันนึงที่ใส่
ใส่สองอัน
สอง
สองอันตัวนี้
ครับ
บ่เกี่ยวกับตัวนี้ตัวนี้ก็ต้องเฮ็ดแบบนี้อีกตัวหนึงกับมาคู่กันนี่
เอายกตัวถึงออกก่อนอธิบายง่ายๆหนึ่งคัน
ยกออกกัน อันนี้หนึ่งคัน
หนึ่งคันใส่แบบนี้
ใส่แบบนี้เพราะว่า
ปลั๊กคือบ่คือกันครับบัดนี้
เป็นยังบ่คือกันตัวนี้ที่ใส่แหลกนี่ที่ใส่ตั้งแต่ power
power เช้าช่าง
base อย่างเดียวคือ
ครับ
power base ไฟสามเฟสเฟสเบิด
ครับ
ทีนี้ตัวนี้ก็ที่ power ไฟสามเฟสก็มีแต่เสียงกลาง
ครับ
อีกตัวนึงจะเป็นเสียงแหลม
ครับ
เสียงแหลมคือเขาต้องใส่เสียบปลั๊กนี้
ครับ
เสียบปลั๊กแบบนี้เป็น power DHK
ครับ
คัดที่ดีครับเสียงแหลมครับ
ครับ
นี่เฮ็ดไปใส่ ก็คือเน้นเขานี้ เน้นเขานี้
ครับ
ออกนี่มาพ่วงเขาตัวพี่
ครับ
ตัวนึงพี่ นี่เฮ็ดไปเรียบร้อยเสร็จครับ พร้อมใช้งานแล้ว
ครับ ก็คือคันนี้เอาสายลำโพงมาก็คือสมบูรณ์เลย
วันนี้มีคำถามถ้าเพื่อนถามอีกว่าเป็นยังค่อยใส่แบบนี้
ครับ
เพราะว่าอันนี้มีอยู่แล้วครับ
มันมีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วครับมีกันไปแล้วที่เขาใส่น้ำเหมือนเวทีคอนเสิร์ต
<laughs> เวทีคอนเสิร์ตเจ้าช่างอันเก่า
งานเวทีคอนเสิร์ตตัวอย่างเก่าเขามีอยู่แล้วเขาก็เอาอันเก่ามาดัดแปลง
ครับ
ให้มันใส่งานได้
บ่ได้สิ้นเปลืองไปอีกว่าติ
โอ้ถ้าสั่งเฮ็ดใหม่นี่หลายตังค์เด้
คันซื้อกับตัวละ 8,000
หลายตังค์เด้
ตัวละ8,000กับ8 4 32 30,000กว่าอีก
ก็คือ เอาออกมาจากโหลดแม่กับมาหาโหลดลูกสองตัวนี้ก็คือจบเลยซ้ายขวาจบ
ครับ
รถแห่รถลำโพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับนี่
ครับ
จาก มาเฮ็ดซอยกันอยู่บ้านเสียนนท์ครับ
ครับ พี่น้องก็ได้เข้าใจอาจารย์สร้าง
มาเฮ็ด
ก็คือพาเบิ่งการวางระบบ power
แม่น
ให้พี่น้องได้อุ่นใจว่า
แม่น
ให้ความสำคัญแค่ใดกับความร้อนของ power
แม่นคือความร้อนเนี่ยมาที่หนึ่งเลย
หัวใจหลัก
แม่นเพราะว่าเขาใส่งานอยู่ตลอด
เอาไว้กลางเดือนกับบ่เย็นท่อเฮาเฮ็ด
บ่
ช้างดูดอันนี้
ในกลางเดือนอ่ะสมมุติว่ากลางเดือน
ครับ
คือกลางแจ้งเนาะเอาวางไว้กลางแจ้งจ้ะ
ครับ
มันก็เอาพัดลมมันเป่าของเจ้าของออกไปบ่ดูดของเจ้าของออกไปปุ๊บถ้าเกิดมื้อใดมื้อนึงมีลมพลอยออกมา
ครับ ครับ ครับ
มาพัดของเจ้าของกลับขึ้นมาก็จะบ่วนอยู่นั่น
ครับมันก็อีออกันอยู่นั่นแหละติ
บ่วนอยู่นั่นเลย
ครับอันนี้คือดูทิ้ง
อันนี้คือ มาจังใส่กระทางลมมันคือดูดทิ้งอย่างเดียว ดูดทิ้งลงข้างล่างอย่างเดียว
ครับเย็นตลอด
แม่นเย็นตลอดอย่างเดียวคือเครื่องมันใส่งานหนัก หนักหนึ่งหนักสองใส่โดน
ครับ
คือเปิดซอแจ้งเนี้ย
ครับ
แล้วก็ต้องให้ความสำคัญกับ ความร้อนครับเรื่องความร้อน
ครับ
ถ้าเป็นรถจังซี่มันเฮ็ดง่าย
ครับ
เราสามารถที่จัดระบบจัดแจงอหย่างได้ง่ายๆเนี่ยเรื่องนี้
ครับ
สะดวกทุกอย่างครับสะดวก
สะดวกมันเข้าออกง่ายกว่ารถแห่อีก
แม่น
รถแห่นี่ก็คือ fix ไว้ก็คือมีปัญหานี่โอ้เฮ็ดยากเติบอยู่เดะรถแห่มันพื้นที่มันจำกัดเนาะ
แม่น แม่น
ลำโพงสองฝั่งอยู่รถคันเดียวเทิงเคียงปั่นไฟ
แม่น แม่น
อันนี้พอเรายกดั้มขึ้นแล้วปั๊บนี่
แปลนจังฟังเลยยังเรียนเหรียญได้เลยทั้งนั้น
โล่งๆเลย ครับเราก็มีคนรถก็นอนเฮ็ดหม้องแขวนอู่นอนอยู่นั่นต้องเฝ้า power เราพร้อม
แม่น
ครับ
เฝ้าสิ่งเฝ้าของได้พร้อมคนรถประจำรถมีหม่องนอนหม่องเซา
ครับ
ฝนตกก็บ่เป็นหยังปิดฝา ดำตู้ขึ้นแล้วก็ปิดฝาถึงไว้
ครับ
ฝนตกก็บ่เป็นหยัง
ครับ
ประตูนี่ก็ปิดไว้
ครับ
ไม่ล้มมันก็ที่เข่าทั้งดากพี่บัด
ครับ
เข่าทั้งดากรถพี่ก็วนลงไป
ครับ
ตาม
ก็ถือว่า
สเต็ปที่
วางแผนไว้ครับ
วางแผนไว้
ตามระเบียบที่วางแผนไว้ก็ถือว่า แค่เรา ยังบ่ได้ออกงานจริงเท่านั้นเอง
แม่น
ครับ
อีกบ่เกิน3 มื้อครับพี่น้องอีกบ่เกิน3 มื้อเดี๋ยวรันเชียงให้เบิ่ง
ครับ ได้ฟังแท้
ไปฟังแท้
ครับ
รันเชียงคันนี้แหละก่อนเนี่ย
ครับ
ที่เฮ็ดคันนี้แหละก่อนเลย ให้ฟัง
ครับ
ให้เบิ่งว่ามันใช้งานได้จริงบ่กับการที่มันดูดอากาศแบบนี้
ครับ เพราะว่ารถแห่ บ่ต้องอื่นไกลดอกรถแห่สาวน้อยเนี่ย ตั้งแต่อยู่นำผมก็บ่ได้ซ่อม power จักเที่ย
แม่น
จนว่าไปขายให้บอสโจกี่ออกงานจะเป็นปีแล้ว power บ่เสียจักเที่ย
แม่นครับ
ขาดแต่ดอกลำโพง
ก็มันเขาเฮ็ดระบบทางลมอ่ะ
<laughs> ครับ
คำนวณทางลมเด้
ครับ
คือรถเฮียเนี่ยเป็นอย่างจังเอาตั้งไว้หม่องนั้น power
ครับ
ก็คือต้องการอยากเอาลมยุคผู้สั้นเถิงไหมสั้นเถิงนักดนตรีน่ะมันอยู่ในโฮมเด้เอาลมที่อยู่ในโฮมน่ะลงไป
ครับ
เพื่อที่ผ่านหน้า power แล้วก็ลงข้างล่าง อันนั้นคือทางลมเนี่ย
เย็นจ้อยเย็นจ้อยคันผู้ใด เคยไปสัมผัสรถแห่ไปขอมึงครับไปขอถามมึงนะแต่ทางหลุมที่เฮ็ดน่ะเป็นแบบใด
เนี่ย
เออไปยืนอยู่หน้า power นี่เย็นเลยนะครับ
เย็นใจแล้ว
ครับ
เอาลมคือมันเอาลมจากข้างบนเด้ ลมในโฮมบ่แม่นลมจากข้างนอกเด้
ครับ
ลมในโฮมข้างข้างรถลงไป
ครับส่วนมาก power ห้าง power ตายเกิดจากหยังความร้อนซะส่วนหลาย
ความร้อนครับความร้อน
80% เลยครับ
โอ้น้ำเดือนห้าเนาะ
ครับยามแห่ยามแห่เมษาติ
ร้อนดีเด้ เดือนเมษาเนี่ยร้อนดีเดือนห้าเนี่ย
ครับ
ร้อน
แต่อันนี้เฮาเล่นกลางคืน ตลอดอยู่แล้ว
อันนี้บ่
ก็บ่น่าห่วง
น่าเป็นห่วงหลายดอกเพราะว่า
ครับ
เขาก็เฮ็ดเพื่อไว้เขาเฮ็ดเพื่อไว้
ครับ
เนาะ
เอาพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้
ครับ
ฝาก เป็นความรู้ครับการวางระบบผู้ใดยิบเอาไปประยุกต์ใช้เอาไปใช้ได้ครับ
งั้น ไป
เพราะว่า
ใส่ได้เลยครับผู้ใดเพิ่นอยากให้
ถือว่า ประสบความสำเร็จมาในระดับหนึ่งแล้วเรื่องความร้อน
เนี่ย
ครับ
นี่อันนี้ว่าเรื่องของเดี๋ยวคลิปต่อไปกันที่ เฮ็ดระบบไปถึงใดกันที่เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆ
ครับ
แต่ละช็อตแต่ละช็อตแต่ละช็อตไป ครับโอเคครับขอบคุณครับ